สวัสดีครับ วันนี้จะ ขอแนะนำ บ้าน ที่เรามาพักอยู่นะครับ เป็นบ้านของ น้องสาวนะครับ ก็เราก็มาพักอยู่ที่นี่ ที่อเมริกานะครับ อยู่ที่ เมือง เดโทนารัฐ <coughs> ออร์แลนโดนะครับรัฐออร์แลนโดนะครับออร์แลนโดนะครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่1 อาทิตย์เอ้ยไม่ใช่1 อาทิตย์1 เดือนนะครับ ที่จะมาเที่ยวที่อเมริกานะครับ เป็นบ้านเมืองที่สงบ นะครับเป็นบ้านเมืองที่สงบ ไม่มี โจรผู้ร้ายนะครับ บ้านแต่ละบ้านไม่มีรั้วรอบขอบชิดไม่มีนะครับ รถก็จอดกันเกะ รถก็จอดกันเกะกะอยู่อย่างนี้แหละ น้องเขยบอกว่าไม่มีหายนะครับไม่มีหาย ไม่มีหายนะครับ ก็อยากจะให้ รู้ไว้นะครับอยากจะให้ได้เห็นนะครับ ว่า เป็นบ้านเมืองที่สงบ เป็นบ้านเมืองที่สงบนะครับ น่าอยู่ น่าอยู่มากน่าอยู่มากนะครับ น่าอยู่มากนะครับ ก็บ้านแต่ละบ้าน แต่ละบ้าน ไม่มีรั้วรอบขอบชิด นะครับอยู่กันอย่างสงบนะครับ บ้านของน้องสาวนี่ก็ อยู่นะครับอยู่ ก็ไม่ถือว่าหลังสุดท้ายหรอกนะครับแต่ถัดออกไปก็จะเป็นสวน นะครับเป็นสวนแต่ก็ยังคงจะมีบ้านอยู่นะครับ รถนี่ก็ ที่รถนี่ก็ รถ จี๊ปคันนี้ ก็เป็นรถของ หลานชายคนหนึ่งนะครับ เป็น หลานชาย ไม่ใช่คนโตคนที่สองนะครับคนที่สอง เพราะว่าคนโตเป็นลูกของน้องสาวนะครับคนนี้เป็นลูกของ น้องชายรถเจ้าของรถเนี่ย แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ นะครับ เขาให้ คุณลุงคือ สามีของน้องสาวเนี่ย คุณลุงจิมมี่เนี่ยใช้รถคันนี้ แต่ส่วนรถของ เจ้าของรถคันนี้น้องชายก็เอาไปขับน้องชายที่เรียนแพทย์นะที่เรียนแพทย์อยู่เนี่ย ก็เอาไปขับ ถ้า น้องชายเจ้าของรถคันนี้ก็ให้น้องชายที่เรียนแพทย์เอาไปขับ แต่น้องชายบอกว่า มันไม่ได้กินน้ำมันธรรมดามันซดเลย มันซดเอาเลยนะครับมันซด นะครับมันซด ก็แต่ดูแล้วก็น่าขับนะครับดูแล้วก็น่าขับ แต่ว่าลุงจิมมี่ก็เอาไปขับ แต่รถส่วนรถของน้องชายรถของลุงจิมมี่ <coughs> น้องชายที่เรียนหมอก็เอาไปขับนะครับ เอาไปขับ ตอนนี้ <laughs> ลุงจิมมี่นี่ท่านเป็นคนใจดีมากนะครับเป็นคนใจดีมาก นะครับ เอาขับรถคันนี้มันทดน้ำมัน หมอเอาก็เอาไปขับ ตอนนี้ขับนานๆจะกลับมาทีพอกลับมาทีก็ ลุงก็เอาไปล้างเพราะหมอบอกว่า ไม่มีเวลาจะไปล้างรถไม่มีเวลา ถามว่าทำไมไม่มีเวลา หมอก็บอกว่าโอ้ย แค่ท่องชื่อยา วันละ50ชื่อก็หมดเวลาแล้ว วันละ50โรคก็หมดเวลาแล้วหมอว่าอย่างนั้น ก็ประเภทหมอนี่เขาก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละนะครับหมอก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละนะครับก็ให้ดูบ้านนะครับให้ดูรอบนอกก่อน นะครับเนี่ยรถก็จอดกันอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ที่บ้านของน้องสาวเนี่ย นักศึกษาไทยที่มาเรียนอเมริกาเนี่ย ก็ จะมาพักอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาพักก็ติดต่อ มาเลยนะครับจะมาส่งลูกมาเรียนก็ มีหลายคนที่ส่งมาแล้วนะครับที่ส่งมาแล้วที่ส่งมาเรียนแล้วก็จบกันไปหลายรุ่นแล้ว นะครับจบกันไปหลายรุ่นแล้วนะครับ จบกันไปหลายรุ่นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังอยู่อีกสองคนนะครับ คนหนึ่งกำลังเรียนปริญญาโทอีกคนหนึ่งก็ กำลังเรียนปริญญาตรีแต่ก็จะจบแล้ว แต่เห็นว่าจะไม่กลับบ้านจบแล้วก็ยังไม่กลับ จะต่อปริญญาโทต่อนะครับ จะต่อปริญญาโทนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ หลายคน นักศึกษาไทยหลายคนเข้ามาเรียนที่นี่ รวมทั้ง นักเรียนทุนของกองทัพอากาศ ที่มาเรียนการบิน นะครับที่มาเรียนการบินที่ เนี่ยที่รัฐ ที่เมืองเดโทนาเนี่ย นะครับที่เมืองเดโทนาเนี่ยเป็นเมืองที่ มีโรงเรียนการบินที่ ดีที่สุดในอเมริกาอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐไอ้ กองทัพอากาศประเทศไทย ก็จะส่งนักเรียนทุนที่มาฝึกการบินที่นี่นะครับฝึกการบินที่นี่ หลายคน ที่จบจากที่นี่ที่เป็นทหารอากาศ กลับไปแล้วทำงานอยู่ทหารอากาศ อยู่พักหนึ่งก็จะลาออก แล้วก็ไป เป็นลูกจ้างสายการบินต่างๆไปเป็นกัปตันเพราะที่นี่ฝึก ดีมากรวมเฉพาะนักบิน F-16 นะครับ F-16 ก็มีคนที่มาจบ ที่นี่แต่ส่วนใหญ่ที่มาแล้วก็จะมาพัก ที่นี่นะครับพักที่บ้านน้องสาวเนี่ย คุณลุงสามีของน้องสาวเนี่ยเป็นอดีตของตำรวจ นะครับของตำรวจอเมริกา นะครับ ท่านเป็นคนใจดีมีเหตุผลนะครับ ก็ดูบ้านท่าน <laughs> ก็ที่จริงแล้วก็น่าอยู่มากน่าอยู่มาก ผมก็จะมาพักสักประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือน ก็1 เดือนนี่ท่านจะ บริการพา ท่องเที่ยวนะครับพาท่องเที่ยว นะครับ1 เดือนพาท่องเที่ยว พาเราท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆอาจจะเป็น เกือบ <laughs> เกือบทั่วประเทศไทยก็ได้นะครับเกือบทั่วประเทศไทยก็ได้ นะครับก็อยากให้ไม่ใช่เกือบทั่วประเทศไทย <laughs> เกือบทั่วสหรัฐอเมริกาก็ได้นะครับเกือบทั่วสหรัฐอเมริกาก็ได้ นะครับ ดูบ้านหลังนี้นะครับบ้านของน้องสาวเนี่ยก็น่าอยู่นะครับก็น่าอยู่ ถ้าท่านมีโอกาส ก็ส่งลูกส่งหลานมาเรียนอเมริกา มาอยู่เรียนรัฐนี่ก็ มีโอกาสก็ ส่งมาเลยนะครับส่งมา เราก็ รับ เราก็ ถ้าจะมาเรียนจะมาพักด้วยกันนี่ ก็จะรับแต่ว่ารับได้จำนวนจำกัดนะครับรับได้จำนวนจำกัด น้องหลานชายคนโตที่ว่าเจ้าของรถจี๊ปคันนั้นน่ะ เจ้าของรถจี๊ปคันนั้นน่ะ ก็เรียนจบ ทหารนะครับเรียนจบทหารอากาศนี่แหละ แล้วท่านก็ไปอยู่เป็น นายทหารเป็นทหาร ไปเป็นทหารของกองทัพ อเมริกา ตอนนี้ไปประจำการอยู่ที่ ญี่ปุ่นนะครับไปประจำการอยู่ที่ ญี่ปุ่นนะครับ ไปญี่ปุ่นมาหลายเดือนแล้วจะกลับ มา บ้านอีกทีก็ ประมาณเดือนพฤศจิกานะครับเห็นบอกว่าจะประมาณเดือนพฤศจิกา นะครับเราก็ ตอนนี้ผมมาอยู่นี่ก็ จะนอนห้องเขา ห้องเขาสองคนพี่น้อง จะเป็นห้องตอนนี้จะเป็นห้องว่างนะครับจะเป็นห้องว่าง นะครับเป็นห้องว่าง เพราะว่าไม่มีคนอยู่ นะครับไม่มีคนอยู่ ก็ ผมกับคุณป้า เวลาก็จะนอนห้องนั้นนอนห้องหลานชายนั้น เพราะว่า หลานชายคนโตไปอยู่อเมริกา หลานชายคนที่สอง ก็ไปเรียนไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่ โรงเรียนแพทย์นะครับไปอยู่มหาวิทยาลัย ก็ อีกไม่กี่ปีก็จบแล้วครับอีกไม่กี่ปีก็จบแล้ว พอจบปุ๊บก็คงจะไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเพราะว่า ต้องไป อยู่ที่ โรงพยาบาลต่างๆที่เขาจะส่งไปนะครับ ก็เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ก็ขอ ทำคลิปแค่นี้นะครับเอาแค่แนะนำบ้าน ให้รู้จักว่าอยู่สภาพอย่างไรนะครับก็ ขอลงคลิปแค่นี้นะครับขอลงคลิปแค่นี้สำหรับการแนะนำที่อยู่นะครับแต่ว่าถ้าสนใจจะ ติดต่อก็เชิญได้ที่ ค้ำคูณนะครับผมก็จะติดต่อน้องสาวอีกทีหนึ่ง นะครับ สนใจก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปของ Thawin ค้ำคูณ Thawin ค้ำคูณ194 ขอโทษครับวันนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลย194 Thawin นะครับ แล้วก็ขอฝากช่องของชวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ